ครับช่วงประเด็นเป็นข่าวนะครับข่าวแรกก็ไปดูในเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาก็ได้ออกผลวิจัยของการฉีดวัคซีนนะครับว่าใช้ได้จริงโดยเฉพาะในเรื่องของเข็มกระตุ้นที่ป้องกันโอมิครอนไม่ให้มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นอ่ะไปดูเรื่องนี้กันครับ
ค่ะ
โดยทางด้านของนายแพทย์ทวีทรัพย์ศิรประภาสิรินะครับนายแพทย์ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคเผยครับว่าข้อมูลใช้จริงของวัคซีนโควิดในประเทศไทยสำหรับการศึกษาประสิทธิผลการใช้จริงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะในช่วงของเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เป็นการระบาดของสายพันธุ์เดลต้านะฮะและก็ช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เป็นการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนนะครับพบว่าการฉีดวัคซีนสองเข็มช่วงตุลาและธันวาเนี่ยนะฮะป้องกันการติดเชื้อได้ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการเสียชีวิตได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อโอมิครอนได้นะฮะแต่ยังป้องกันการเสียชีวิตได้ถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
สำหรับการฉีดเข็มสามนะคะคุณผู้ชมค่ะเขาก็ได้มีการทำสำรวจมานะคะตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคมหกสี่ค่ะป้องกันการติดเชื้อได้ถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันการเสียชีวิตได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับเดือนมกราคมปีนี้หกห้าการป้องกันการติดเชื้อลดลงนะคะคุณผู้ชมค่ะจาก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการเสียชีวิตก็ลดลงเช่นเดียวกันจาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ การฉีดเข็มสามด้วย แอสตราเซเนกา หรือว่าไฟเซอร์ หรือว่าโมเดอร์นานะคะพบว่าประสิทธิผลดีไม่ต่างกันเลยดังนั้นผู้ที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วสามเดือนนะคะจึงควรที่จะไปฉีดกระตุ้นเข็มที่สามไม่ว่าจะเป็นวัคซีน แอสตราเซเนกา หรือว่าไฟเซอร์ก็ได้ค่ะเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองนะคะ
ครับผมก็รณรงค์นะครับให้ออกมาฉีดกระตุ้นเข็มสามกันนะเราถามคุณหมออยู่เป็นประจำว่าเอ๊ะทำไมก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
คนฉีดไปสองเข็มแล้วก็เข้าใจว่าเป็นการฉีดครบโดสแล้ว
อือหือ
ทำไมคราวนี้เนี่ยต้องมาฉีดอีกนะฮะเพราะว่า โอมิครอนเนี่ยเขาสามารถแพร่กระจายได้เร็วกว่าเดลต้า
ใช
การฉีดเข็มสามก็จะเป็นการกระตุ้นนะครับเพราะว่าวัคซีนเนี่ยพอฉีดเข้าไปแล้วภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติของมนุษย์เองเนี่ยก็จะลดประสิทธิภาพของวัคซีนไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
่ ใช่ค่ะ
เราต้องมีการฉีดกระตุ้นเข็มสามครับเพราะว่าช่วงนี้เองเนี่ยยังมีการระบาดอยู่และสังเกตนะครับยอดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยของเราเนี่ยหลักหมื่นกว่ามาเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้ว
เพิ่มมากขึ้นอือหือ
เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะฮะอย่างเมื่อเช้าที่ผ่านมาก็เกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นผลแบบตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ด้วยนะยังไม่รวมถึง
อือหือ
เอ ที เค ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะตอนนี้เองนะครับอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ออกมาฉีดกระตุ้นกันนะฮะในเข็มสามส่วนเด็กๆเนี่ยเขาก็เริ่มฉีดกันแล้วในส่วนของวัคซีนไฟเซอร์สำหรับเด็กอายุ
ใช่ค่ะ
ห้าถึงสิบเอ็ด ปีเดี๋ยวในช่วงของคุยให้เคลียร์เนาะจังหวัดกำแพงเพชรเราจะไปคุยกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอย่างในพื้นที่เนี่ยมีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์สำหรับเด็กอย่างไรกันบ้างแล้วด้วยนะ
ค่ะ